สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ ชุดสรุปทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่แอดมีนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ หลายๆ สูตรเลยนะคะ ก็ปังเลยนะคะ สูตรที่หลายๆ ท่านมองข้ามนะคะ ล่างนี้ก็กำลังมาแรงนะคะ เม็ดเดียวจะไปต่อได้ไหมนะคะ ก็ต้องรอดูนะคะ แต่เลขเด่นนี่ยังไม่หลุดนะคะ เลขเด่นนี่ปังมากๆเลยนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ หลักร้อยของเรานะคะน่าจับตามองมากนะคะ หลักร้อยชุดเต็มนะคะ หลักร้อยชุดเต็มของเรานะคะ ปังปูริเย่เลยนะคะ เข้า5งวดติดนะคะ เหมาเลยนะคะ หลักร้อยช่วงนี้เหมาบ่อยๆนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อจ้ะ เอาของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์มาเจาะล่างให้นะคะ เจาะล่างให้แต่ว่าแอดอัดคลิปก่อนไปแล้วเนาะก็เลยเอามาไว้ในชุดสรุปนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ งวดประจำวันพุธนะคะที่ 14 นะคะ ก่อนที่จะไปรัฐบาลไทยนะคะ อาจารย์ให้ไปที่ 78 นะคะ 74 75 76 84 85 86 นะคะ อาจารย์เน้นไปที่ 84 แล้วก็ 85 นะคะ 784 785 984 985 นี่คือชุด 3 ตัวของอาจารย์ปัญญานะคะ เน้นล่างนะคะ อาจารย์ให้ไปที่ 79 นะคะ 0709 นะคะ 1719 5759 นะคะ อาจารย์ฟันล่างไปที่ 7 ค่ะ อาจารย์ฟันล่างไปที่ 7 นะคะพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อเดี๋ยวรอแม่แม่แคปก่อนนะคะ เพราะว่า ตัวไหนที่ไม่ได้นี่นะคะ อันนี้ เป็นคลิปที่อาจารย์เพิ่มมานะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาปกติเราต้องให้ดูสถิติก่อนไหมเลยคะ แอดเจ้าคือเป็นแนวนี้เนาะแอดเจ้า <coughs> สถิติวันพุธบ่ค่ะ เดี๋ยวลืม สถิติวันพุธนะคะ วันพุธเลขที่ไม่ค่อยเดินนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ สถิติวันพุธนะคะ เลขที่ยังไม่เดินนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือ2นะคะ หลักร้อยไม่ก็คือ2นะคะ ที่ยังไม่เดินแต่ว่าแต้มก็มาปะปายนะคะ ตัวเด่นมาปะปายนะคะ2ก็ถือว่ามา5ครั้งนะคะ ที่นำโด่งเลยนะคะ ที่นำโด่งเลยเป็น1เป็น3เป็น4เป็น6เป็น9นะคะเป็น1เป็น3เป็น4เป็น6เป็น9นะคะ ทุกคนนี่ที่นำโด่งเพื่อนเลยเราเห็นด้วยตาเปล่านะคะ อันนี้เป็นสถิติของงวดเก่าแล้วนะคะ เป็นสถิติของเล่มเก่าแล้วนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้เก็บอย่างต่อเนื่องให้นะคะ เอามาดูสถิติของเล่มใหม่กันเลยนะคะ นี่คือวันพุธใหม่ล่าสุดนะคะ เราจะเก็บสถิติใหม่นะคะ ผลหวยออกงวดล่าสุดคือ 82708 นะคะ 82708 นะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเลขสูงเลยนะคะ ขึ้นมาเลขสูงเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นงวดที่2นะคะ งวดที่2แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเด่นวันพุธที่มันเดินนะคะ แอดก็ติ๊กไว้แล้วนะคะ นี่ก็ตามนี้เลยนะคะ แต่ว่า 3 4 นี่ยังไม่มาเลยนะคะ 8 มาแรง 9 มาแรงนะคะ 8 9 5 8 9 มาแรงนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่เนาะ589นะคะ589ทุกคนเนี่ยหลักร้อยก็เพิ่งมา5กับ8นะคะ หลักร้อยเพิ่งมา5กับ8พินิจพิจารณา อันนี้เป็นเล่มใหม่แล้วนะคะ เล่มเก่าของเราหมดแล้วนะคะ เราก็จะใช้จนกว่ามันจะหมดนะคะ เป็นสถิติไว้ดูค่ะ ไว้ดูหลักลงหลักร้อยนะคะ ไว้ดูอะไรต่อมีอะไรตั้งหลายเหรียญนั่นแหละค่ะ <laughs> เอาไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะทุกคนสูตรอาจารย์ปัญญาเดี๋ยวให้ FC แคปอีกรอบนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะ เอาแคปเราจะแม่ โอ้ยตายแล้วสูตรดั้งเดิมของฉันนะคะ สูตรดั้งเดิมของฉันนะคะ ช่วงนี้ลงป่าเข้าป่าเข้าดงนะคะพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูเด้อค่ะ เอางวดนี้ละ3ตัวสิแตกบาทนี่ให้ไปที่13นะคะ งวดวันที่14นะคะ พฤษภาคม 2568 ให้ไปที่13ค่ะ ตอน3เข้ามามันก็ไม่ให้เดียว มันสีมาให้บอละ3บาทนี่นะคะ เอารอดูนะคะ อันนี้เป็นสูตรสมัยเป็นสาวนะคะเล่มเก่าหมดแล้วนะคะ ก็รอดูนะคะ นางจะไปต่อหรือเปิดงานมานางก็หลุดเลยนะคะ14นะคะ สวยงามบ่เป็น14สิมาตามตูดนี่บ่เอามี1อยู่นะคะ เหลือ4นะคะ รอดูนะคะ ทุกคน ส่วนสูตรล้านนะลืมบอกนะคะ ส่วนสูตรล้านนะคะ ยังไม่มาค่ะ ส่วนสูตรล้านยังไม่มาเลยนะคะ แอดยังไม่เห็นสูตรล้านเลยนะคะ ทุกคนรอก่อนเด้อในชุดสรุปไม่มีสูตรล้านนะคะ เพราะว่า นางยังไม่ให้เลยค่ะ ทุกคน แอดก็เลยไม่รอนะคะ ก็นางให้ตอนไหนก็นี่แหละค่ะ สงสัยเรียนอยู่มันก็ไม่ได้ทักไปถาม ก็ให้ เขาเฮ็ดซะก่อนเนาะแอดก็ รอเขาส่งมาให้นะคะ เอานี่นะคะทุกคนนะคะ อันนี้หลักบนนะคะอันนี้ก็ลงคลิปไปให้ดูนะคะ หลักบนหลักหน่วยหลักสิบนะคะ บนนะคะให้ไปที่89012นะคะ ช่วงนี้นางก็เดินแถวแถว หวยแถวมันก็เดินแถวแถวอัน2เนี่ยเนาะ12นะคะนี่012นางก็เดินแถวแถวนี้นะคะ ทุกคนนะนี่ อันนี้ก็ลงคลิปไปให้ดูแล้วนะคะ เอามาดูล่างของเรานะคะ ล่างนี่หวานสวยงามพระราม8เลยนะคะ ช่วงนี้มันเดินแถว3 4 5นะคะ ช่วงนี้มันเดินแถวนี้แหละค่ะ3 4 5นะคะ เนี่ยงวดนี้วันที่14ให้ไปที่1 2 3 4 5นะคะ1 2 3 4 5ช่วงนี้นางเดินแถบนี้นะคะ3 4 5นะคะ1 2นี่ยังไม่เดินนะคะ แต่ก็คือตัวเด่นนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแล้วแต่ช่วงเขาเดินนะคะ จะเดินแถบไหนเนาะทุกคนเนาะก็ต้องรอดูนะคะ ปกตินางถ้าไปหลักสิบนางต้องมาหลักร้อยด้วย อันนี้นางไม่ไปหลักร้อยค่ะ นางมาหลักสิบนะคะ นางมาหลักสิบล่าง เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรหน่วยสิบล่างนะคะ หน่วยสิบล่างเลยค่ะ ทุกคนสูตรนี้นะคะ ทุกคน มาดูเม็ดเดียวของแอดเลยนะคะ มาดูเม็ดเดียวค่ะ ทุกคนสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ งวดก่อนนี่ก็ทำถึงค่ะ งวดก่อนเม็ดเดียวทำถึงนะคะ เอา งวดก่อนนี่เม็ดเดียวทำถึงนะคะ เราก็มีสถิติให้ดูนะคะนี่นะคะ งวดนี้ให้ไปที่5นะคะ งวดนี้เม็ดเดียวให้ไปที่5นะคะ ทุกคน 57 58 59 50 51นะคะ งบน้อยนะคะให้ที่ 51 59นะคะ3ตัวให้ที่915นะคะ ชุด4ตัวนางให้4915นะคะ เฮ้ยวางตำแหน่งได้สวยด้วยนี่4915นี่ สวยเลยค่ะ นางวางตำแหน่งได้สวยเลยนะคะ เอา หมายถึงสูตรนะคะ เอานี่นะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ เราจะเริ่มเก็บสถิติใหม่แล้วนะคะ เพราะอันนี้มันหมดนะคะ เพราะเอาไว้ลงไว้ข้างล่างหน่อย FC ก็ไม่เห็นนะคะ นี่5นะคะ 915 5195นะคะ 4915นะคะ แสดงว่าต้องมี4มี1มี9มี5มาแน่เลยนะคะ เอาเซตข่อยแล้วว่า5เอาตายแล้วมันคือบ่มี3อันสูตรดั้งเดิมข่อยไม่ใช่14จะตามสูตรนางบ่ค่ะ สูตรดั้งเดิมนั่นเนาะ นี่นะคะแคปเลยค่ะทุกคนนะคะ แคปเลยนะคะสูตร อาจารย์ปัญญาก็ให้ดูแล้วของหลานนะคะ ก็ว่าอยู่มันเหมือนขาดอะไรไปนะคะ ของหลานเนาะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเลย อันนี้เราก็ให้ดูไปแล้วนะคะ ต่อไปเลยก็จะเป็นเลขดับก่อนนะคะ เราจะเอาเลขดับให้ดูก่อนนะคะ ทุกคน เอานี่นะคะ เลขดับดับหน่วยบนนะคะ ให้ไปที่ดับ8นะคะ ดับหน่วยบน ดับหน่วยบน8ทั้ง2เลยนะคะ หน่วยบนน่าจะดับขาดแล้วนะคะ8นะคะ ดับ10นะคะ เราดับ10นะคะ ดับ10บนให้ไปที่56นะคะ ดับ10บนให้ไปที่56แต่เรามีสรุปให้ดูท้ายคลิปอยู่นะคะ มาดูดับหลักร้อยนะคะ มาดูดับหลักร้อยของเรานะคะ ให้ไปที่70นะคะ ดับหลักร้อย70นะคะ ทุกคน ดับ5ก็ดับอยู่เนาะ ดับ70นะคะ ดับอยู่นะคะ ดับ FC นี่ปังมากเลยนะคะ ทุกคนดับดีดีๆนะคะนี่ให้ไปที่ดับ2นะคะ ดับหลัก10ล่างนะคะ10ล่างให้ไปที่ดับ2ค่ะ ทุกคนนี่ตามนี้เลยนะคะนี่ ตามนี้เลยเนาะนี่นะคะ งวดนี้นะสิแตก3ตัว โอ้ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มนะคะ แตก4ตัวนะคะ4ตัวโต๊ดนะคะ ใครมีทุนนะคะคำนวณให้แอดเนี่ยคุ้มอยู่บ่ค่ะ ใครไปบ้างแล้วหรือยังคะชุด4ตัวโต๊ดนะคะ4ตัวนะคะ วางโต๊ดนะคะ ไว้ ไปโต๊ดนี่คุ้มไหมคะทุกคนใครลองแล้วหรือบ้างหรือยังหรือคะนี่นะคะอันนี้นะคะ2ตัวล่างนะคะแอดก็ตัดให้นะคะ2ตัวล่างนะคะเด่นนะคะ78901นะคะแล้วก็เด่นล่าง3 4 5 6 7ประกบการชนที่7นะคะแต่ตัวนี้ไม่มีผลนะคะแอดทำให้ดูเฉยๆว่ามันชนที่7นะคะเพราะบางครั้งตัวชนก็ไม่มานะคะ ก็จะได้73 74 75 76 77 83 84 85 86 87นะคะ93 94 95 96 97 03 04 05 06 07นะคะ13 14 15 16 17นะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นตัวที่แอดติ๊กให้นะคะนี่ก็เป็นเด่นล่างนะคะแอดก็ดึงตัวเด่นออกมานะคะก็ได้1 3 4 5 7นะคะ1 3 4 5 7นี่เนาะรู้สึกว่าพวกนี้มันจะมาบ่อยนะคะ ดับหน่วยล่างนะคะดับหน่วยล่างของเรานะคะก็คือดับหลัก170นะคะเราก็ตัดออกนะคะ70เนาะแต่ว่า0ไม่ติดดับนะคะดับ10ล่าง2นะคะไม่มีนะคะแอดก็วงกลมนะคะวงกลมนะคะวงกลม1 3 4 5 7นะคะ1 3 4 5 7นะคะ1 3 4 5 7แต่ตัวนี้ติดดับก็เลยไม่ได้วงกลมนะคะอันนี้ซึ่งเราดึงเด่นล่างลงมาแล้วนะคะ1 3 4 5 7นะคะยังไม่พลาดเลยนะคะเด่นล่างชุดนี้นะคะแอดเอา3สูตรนะคะมาดึงเด่นออกนะคะนี่3สูตรงวดก่อนนี่ก็ไปแตก3ตัวบนเลยนะคะทุกคนตรงๆด้วยนะคะแต้มล่างนะคะแต้ม2ตัวล่างให้ไปที่8 9 0 1 2 3 4นะคะเอามาดูกันที่2 4 6 7ตัวมันจะหลุดไหมนะคะแต้มนี่แอดไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะคะเพราะแอดก็ยกเลิกใช้ไปแล้วแต่ว่า FC ชอบเนาะ เพราะว่ามันหลุดค่ะมันเอาไม่อยู่นะคะขนาด 7-8 ตัวนะคะโผล่เรืออีดีเนาะเอาชุดตัดนะคะเอาลืมอ่านชุดตัดชุดตัดนะคะแอดตัดไปที่73 74 75นะคะ76 83 84 85นะคะ93 94 95 03 04 05นะคะ13 14 15แล้วก็17นะคะ17ตัวนี้ถึงมันจะดับแต่ว่ามันมีในนี้มันเป็นเด่นนะคะ17นะคะแอดก็เลยเอามานะคะนี่17นะคะดับไม่มีผลนะคะ มาดูชุดตารางของเรานะคะชุดตารางของเรานะคะเผื่อใครชอบนะคะอยากหยิบอยากจับดูเผื่อฟุกนะคะ41359086นะคะ41359086นะคะทุกคนเด่นนะคะ901นะคะกำลังวันของทางช่องเรานะคะ901นะคะ901นะคะสวยงามพระราม8 90โอ้งวดก่อนนี่ใส่บักคักเลย90โอ้ยไม่ใช่มันจะมาสูตรไอ้นั่นบ่สูตรที่แอดทำใหม่นะไหม160906อะไรนะคะโอ้ยสวยเลยได้ในตารางนะคะมาแถบนี้เลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อเลยหลักร้อยของเรานะคะหลักร้อยของเรามาแล้วนะคะหลักร้อยของเรามาแล้วค่ะ5งวดนะคะหลักร้อยของเราเข้า5งวดยังไม่หลุดนะคะชุดเต็มนะคะชุดเต็มนะคะจับตามองค่ะงวดก่อนนี่เหมาเลยนะคะงวดก่อนนี่นางเหมา เหมา 4 ตัวเลยนะคะ 4 ตัวหรือ 6 ตัวนั่งเหมาเลยค่ะ จับตามองเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดล่างนะคะ เอ้ย ชุดหลักร้อยของเรานะคะ เอานี่นะคะ ชุดเต็มนะคะ ให้ไปที่ 579684 นะคะ 579684 นะคะ นี่นะคะ 579684 ชัดเจนไหมเนาะนะคะ หลักร้อยจอไว้นานหน่อยเด้อ แอดก็มาเรียงใหม่นะคะ เป็น 4 5 6 7 8 9 นะคะ ชุดชนหลักร้อยนะคะ ก็คือ 789 งวดนี้ได้สูงนะคะ 789 นะคะ พอมาชนตัวนี้มันได้ 7 นะคะ 789 พอมาชนตัวนี้ได้ 7 ตัวเดียวนะคะ สูตรตัดหลักร้อยนะคะแอดปรับสูตรใหม่นะคะ มันก็ได้ 7 นะคะ ทุกคนมันก็ได้ 7 เนาะ 7 ตัวเดียวนะคะ มันก็เด่น 7 8 9 นะคะ ก็เน้นไปที่ 7 นะคะ แต่ส่วนตัวแอดก็ รู้สึกว่า มันไม่ค่อยชอบนะคะ <laughs> ไม่ค่อยชอบ 7 นะคะ แอดก็เลยหยิบ 9 มาด้วยนะคะ ก็ 7 มันมี 7 ตัวเดียวมัน 7 8 9 แล้วค่ะ จะ เนี่ยแหละค่ะแอดเน้นไปที่ 8 กับ 9 มากกว่านะคะแต่ว่าไม่ตัดทิ้งนะคะ ไม่ตัดทิ้งนะคะ ก็แล้วแต่ FC นะคะ เพราะว่าสูตรมันให้อย่างนี้นะคะ สูตรมันให้อย่างนี้นะคะ แต่แอดว่าน่าจะเป็น 9 มากกว่านะคะ สูตรนี้นะคะ ตัดทีไรหลุดทุกที แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ลองดูค่ะ เพิ่งปรับสูตรใหม่นะคะ ปรับสูตรตัดหลักร้อยใหม่นะคะ ปรับใหม่ค่ะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะตัดได้ไหมนะคะ แต่ว่าชุดเต็มนี่เข้าตลอดเลยนะคะ ใครที่ไปชุดเต็มนี่ได้ตลอดเลยนะคะสำหรับหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรายังไม่หลุดนะคะ เข้า 5 งวดติดนี่คือชุดเต็มนะคะ นี่คือชุดเต็มที่เราจะไปจับ 3 ตัวนะคะ งวดก่อนนี่แตก 4 ตัวโต๊ดนะคะ แตก 4 ตัวโต๊ดดีใจด้วยนะคะ โอ้ย FC ที่มีทุนนะคะ แต่มันก็ต้องใช้ทุนเยอะเนาะ มีใครไปแล้วหรือยังคะ4ตัวโต๊ดนะคะ ใช้ทุนเท่าไหร่เหลือกำไรเท่าไหร่ <laughs> อันนี้คืออยากรู้เฉยๆนะคะ อยากรู้นะคะเผื่อแบบเอ้าอยากไปหยอดจังสีหนาแต่ว่าถ้าไปชุดเต็มมัน 6 6 6 6 6 4 6 เลยนะคะ ถ้าไปชุดเต็มนี่มันเหลือไหมคะ นี่นะคะ หลักร้อยของเราชุดตัดให้แม่ๆดูจอไว้นานหน่อยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ แอดสอบถามหน่อยนะคะคำนวณให้แอดในเด้อแอดแห่งปึกอยู่ค่ะ หรือต้องไปรอจิ้มทีเดียวเลยบอกโอ้ย6 6 6 6 6มันสี่คำนวณมันมาเท่าไหร่เนาะ6 6 6นะคะ6 4ตัวผุนเด้ มันคุ้มไหมคะ แต่ว่าแต่ไปแต่โต๊ดอย่างเดียวตรงนี้ได้ยากค่ะ ตรงนี้ได้ยากนะคะ ตรงนี้ได้ยากนะคะ แต่ว่าชุด4ตัวนี้เข้าโต๊ด4ตัวนะคะ คุ้มไหมก็ลองคำนวณเผื่อแอดด้วยเด้อ <laughs> มาบอกแอดในคอมเมนต์หน่อยเด้อค่ะ ทุกคนเด้อไผคำนวณแล้วแล้วมาบอกแอดในเด้อว่ามันต้องจ่ายเท่าไหร่ค่ะ บวกลบคูณหารแล้วเหลือเท่าไหร่นะคะ เอา เป็นวิทยาทานความรู้เลยเฮ้ยเผื่อเขามีเงินมีคำเขาก็สิเก็บไว้แล้วเนาะ เก็บไว้เผื่ออยากไปนะคะ เผื่ออยากวัดดวงวัดดวง แต่ว่าโต๊ดนี่ได้แน่นอนนะคะ แต่ว่าตรงนี่โอ้ยากนะคะ ตรงชุด 4 ตัวนี่ยากนะคะ น่าจะยากละค่ะ น่าจะได้แต่โต๊ดนี่ละค่ะอ้าวไปแต่โต๊ดก็สิคุ้มอยู่ได้เบิงส่งนะคะ ปักหลัก 3 ตัว 4 ตัวนะคะ อันนี้ชุดปักหลักเลยนะคะ ทุกคน หลักพันนะคะ 1 2 3 4 5 6 นี่คือชุดเต็มนะคะ หลักร้อย 4 5 6 7 8 9 นะคะ หลัก 10 บนนะคะ 7 8 9 0 1 2 นะคะ หลักหน่วยบนนะคะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ งวดก่อนนี่ถ้าแอดเอาชุดเต็มนะคะ ตั้งเลยนะคะ ชุดเต็มละตั้งจะได้โต๊ด 2 ชุดเลยนะคะ 3 ตัวจะได้โต๊ด2ชุดนะคะ ใครที่ลองอันนี้ก็ลองคำนวณกันดูนะคะ ว่ายังไงได้โต๊ดแน่นอนค่ะ 2 ชุดไม่หลุดนะคะ ถ้าหลุดจากตรงก็จะได้โต๊ด2ชุดนะคะ ถ้าหลุดจากตรงชุดนี้นะคะ ไม่รู้ว่า FC ก็ลองคำนวณกันดูนะคะ ว่าคุ้มไหมอะไรยังไงไหมนะคะ อันนี้หลักพันนะคะ ร้อย 10 หน่วยนะคะ เราเรียงหลักให้แล้วนะคะ เอามาดูชุดตัดกันนะคะ แอดเรียกสูตร 6 6 6 6 นะคะก็ยังว่าไปแล้วมันคุ้มบ่ค่ะโต๊ดนะคะ มันต้องไปกี่ชุดค่ะบ่แม่นเป็นพันสูตรพุ่นบ่ค่ะดิโอ้จักสูตรแล้ว มันคุ้มอยู่บ่เฮ้ยเฮ้ยมันก็คุ้มอยู่เด้โอ้ลงทุนบ่โอ้มันก็คือหลายบาทเทบาทนี่ <laughs> อันนี้พูดกับตัวเองนะคะ ทุกคนเอาสูตรตัดนะคะ ชุดเล็กนะคะ สูตรตัดชุดเล็กนะคะ ก็คือ 555 นะคะ ตัดออกนะคะ งวดก่อนนี่ถ้าตัดมันแต่ว่ามันโยงกันนะคะ มันโยงกันนะคะ ทุกคน มันผลพวงโยงกันเลยนะคะ ถึงมันจะไม่เข้าตำแหน่งมันนะคะ ถึงมันจะไม่เข้าตำแหน่งมันนะคะ แต่ว่ามันจับคู่มันจะได้โต๊ดนะคะ แต่ถ้าตัดตัวใดตัวหนึ่งออกก็ต้องวัดดวงละค่ะ ชุดนี้นะคะเพราะแอดก็ต้องตัดออกเพราะ FC บอกว่าเยอะไปนะคะแอดก็ทำดูของแอดนะคะ ใครชอบด้วยก็ค่อยตามเด้อใครไม่ชอบก็มองผ่านนะคะสำหรับชุด 3 ตัวปักหลักนะคะ หลักพันนะคะตัด 1 ออกนะคะ เหลือ 2 3 4 5 6 หลักร้อยตัด 4 ออกนะคะ เหลือ 5 6 7 8 9 หลัก 10 บนนะคะ ตัด 7 ออกนะคะ เหลือ8 9 0 1 2 นะคะ หลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนตัด 0 ออกนะคะ เหลือ 1 2 3 4 5 นะคะอันนี้ชุดปักหลักนะคะ ชุดเต็มเลยนะคะ โอ้สี่ตัวนี่มันต้องไปจากหางวะสี่ตัวโตดเนาะไปแต่โตดแล้วค่ะ เพราะว่าตรงคงยากค่ะไม่แต่ว่าไม่แน่ได้เผื่อฟุกนะคะ ไปตัวละบาทบ่ไหวคำนวณออกมาให้แอดในนะผู้ใดเก่ง มันต้องไปยังไงวะนี่6 6 6 6 6 6 4 6นะคะ เพราะว่าถ้าไป6 6 3 6นี่มัน200เท่าไหร่นะ ตรงๆเนี่ยค่ะนี่ตรงๆเด้แต่อันนี้เฮาสิไปโตดเด้เฮาสิไปโตดเราจะเอาโตด4ตัวนะคะไว้เป็นตะขุ่มอยู่เด้ค่ะ เอาใครคำนวณเก่งนะคะคำนวณออกมาเผื่อแผ่แอดบังเดอร์เอาเผื่อจะได้เก็บเงินนะคะ เก็บเงินไปโต๊ดนะคะ เอาห่วยข่อยก็สิเศร้าเหรียญจักสองงวดแล้วเก็บเงินไปโต๊ดอย่างเดียว เอามาดูชุด 3 ตัวบนนะคะ เราได้ปักหลักมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาหาชุด 2 ตัวบนก่อนนะคะ ค่อยไปชุด 3 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบนนะคะ ให้ไปที่หลัก 10 บนนะคะ 789 012 นะคะ หน่วยบนของเรานะคะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ อันนี้คือ 36 ชุดนะคะ 36 ชุดนะคะ 36 ชุดเต็มนะคะเราก็จะตัดให้ด้วยนะคะ 36 ชุดเต็ม เอาอย่าลืมคำนวณให้แอดเด้อจ้ะ <laughs> แอดคิดบ่ออกค่ะ มันคือจังมันสิคิดออกแต่มันก็คิดบ่ออกค่ะ ไม่รู้ว่าต้องไปกี่หางนะคะ ถ้าจับคู่กันแล้วมันจะได้กี่หาง โอ้เดี๋ยวเราต้องไปถามอัน Google ซะก่อน เอานี่นะคะ 36 นะคะ ไม่ใช่ไปถาม โอ้สงเดี๋ยวไปพิมพ์หยอดนี่อันนั้นก็น่า นี่นะคะ 36 ชุดนะคะ 36 ชุดทุกคนนะคะ 789 012 นะคะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ เด่นบนนะคะ ชน 0 1 2 มาแท่มาแท่เด่นบนนะคะ 012 บนนะคะ บนอย่างเดียวงวดก่อนนี่หลุดยับเยินนะคะ เอามาดูจับคู่นะคะ ชุดเต็มก่อนนะคะ 7 0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 นะคะ 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 นะคะ 9 0 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 นะคะ 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 2 0 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 นะคะ เราก็เอา 012 ค่ะ แอดก็ใช้ 012 ตัดเลยนะคะ เพราะว่าของเราไม่ติดดับนะคะ ไม่ติดดับสักสูตรเลยนะคะ ดับหน่วย 8 นะคะ ดับหน่วย 8 2 ตัวเลย ดับขาดนะคะ ไม่มีนะคะ เราไม่มี 8 ดับบนดับ 10 บน 65 เราไม่มี 65 นะคะไม่ติดดับนะคะ แต้ม 2 ตัว 8 9 0 1 2 3 4 นะคะเอามาดูกันนะคะ แอดตัดแล้วก็จะเหลือ 8 1 8 2 8 9 1 9 2 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 นะคะ 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 นะคะ 0 1 2 ตัดมันก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 ชุดค่ะงวดนี้ได้ 19 ชุดเอาไปตัดอีกเด้อใครมีตัวตัดก็เอาไปตัดค่ะ อันนี้แอดก็ตัดออกมาให้จาก 012 แล้วนะคะ ก็ขอให้สูตรอย่าหลุดนะคะ เข้ามา 4 งวดนะคะ เข้ามา 4 งวดนะคะ ทั้งหมด 5 งวด หลุด 1 งวดนะคะ เข้า 4 งวดนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะจับ 2 ตัวเนาะจับ 2 ตัวบนนะคะ ชุดเต็มนะคะแอดเซียไว้ FC เบิ่งก่อน อันนี้คือชุดเต็มนะคะ ท่านที่อยากไปชุดเต็มตามนี้เลยนะคะ สมุดทำไว้ดูนะคะทำไว้ดูสถิติมันก็จะเละหน่อยนะคะ ทุกคนเราหลังจากเราได้ 2 ตัวบน เราได้หลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ เรามาจับ 3 ตัวกันนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ 4 5 6 7 8 9แอดใช้หลักร้อยเต็ม max เลยนะคะ หลักร้อยของเราเราจะใช้เต็มนะคะเราก็ใช้ตัวตัดเราใช้สูตร 5 5 5 5 นะคะ ขึ้นเป็น 3 ตัวนะคะอ้าวมาดูกันนะคะ7นะคะ7เนาะแอดเราชอบ 89แอดก็เน้นไปที่ 89 เยอะกว่านะคะ อันนี้เขียนผิดเด้อก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนมาดูตัว 8 นะคะ ตัว 8 ที่เขียนผิดนะคะ ขออนุญาตอ่านเป็นตัวนี้แทนนะคะ 881 882 883 884 885 นะคะ 991 992 เอ้ย 891 892 893 894 895 801 802 803 804 805 นะคะ 811 นะคะ อันนี้ 811 นะคะ เขียนผิดค่ะทุกคน 811 นะคะ 812 813 814 815 จับตามองตัวเขียนผิดนี้เด้อค่ะ เผื่อได้ อันนี้ก็ 821 822 823 824 825 นะคะ แต้มบนนะคะ ท่านที่ชอบแต้มบนงวดนี้ให้ไปที่ 0 1 2 3 4 5 6 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามันจะแต้มมันจะเข้าไหมนะคะ แต้ม 3 ตัวอุ้ยทำยากจังเลยนะคะ แต้มนี่หลุดบ่อยค่ะจักหน่อยก็สิใส่10ตัวดอก เอาถ้าใช้10ตัวนี่มันได้ไหมคะ เอามันก็สิบ่ได้เมื่อสุคูบ่คะถ้าใช้10ตัว เอามันก็เท่ากับไม่ตัดหรือเปล่านะคะ 0 1 2 3 4 5 6 นะคะ เอาจักแล้วเอียดกับคิดไปทั่วทีบทั่วเดียนเนาะโอ้ถ้าใช้8ตัว9ตัวล่ะคะ เอาเดี๋ยวลองคำนวณเบิ่งก่อนค่ะ ก็ทำไปนี่แหละค่ะทุกคนไม่เหมือนใครดีนะคะ จับ3ตัวบนนะคะ หน้าที่2นะคะ ก็คือหลักร้อยที่เหลืออยู่6 4 5นะคะ6 4 5แอดก็ชอบ6 4เนาะหน้านี้แอดก็เน้นไปที่6กับ4นะคะ ตามนี้เลยค่ะแคปเลยนะคะ ทุกคนแอดจะไม่ชุด3ตัวนี้แอดจะไม่แตะเลขดับหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ชุด3ตัวไว้ให้ FC ดูนะคะ อันนี้เป็นสูตร5 5 5 5 5 สูตร5 4ตัวนะคะ สูตรนี้เพราะว่าเราใช้สูตรตัดนะคะมาทำนะคะ มือได้เราค่อยสิใส่สูตรเต็มขึ้นอ้าวอันนี้เราก็ทำไม่เหมือนใครนะคะ FC ขี้เกียจด่าแล้วค่ะ FC ปรุงแล้วค่ะชอบตัวไหนก็เลือกเอานะคะ มีบุญมีวาสนาร่วมกันก็คงไม่เฮละค่ะบ่มีบุญมีวาสนาร่วมกันกับของตายน้ำกันนี่แหละค่ะ ทุกคนเอาลองเบิ่งด้วยค่ะว่าตามความเป็นจริงนะคะ งวดก่อนนี้ก็หลุดนะคะ หลุด เข้าทุกตัวนะคะ ยกเว้นหลัก10นะคะ หลัก10มาตายหลัก10นะคะ ทุกคนเอานี่เนาะอันนี้ชุดนี้แล้วนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะ3ตัวนะคะ ให้ดูแล้วนะคะ เอา อันนี้สูตรหลานยังไม่มีนะคะ สูตรหลานยังไม่มีก็เลยมันยังทำไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ไอตัวชนกันนะคะ เด่นล่างนะคะ1 2 3 4 5นะคะ เด่นบนนะคะ8 9 0 1 2นะคะ เด่นบนแอด8901นะคะ เด่นล่างก็1 2 3 4 5นะคะ ของหลานยังไม่มาก็เลยทำไม่ได้นะคะ ของหลานยังไม่มีนะคะ งวดนี้ เดี๋ยวมาแล้วแอดรีบลงให้นะคะ ก็ต้องรอเขามาก่อนนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ทุกคนขออภัยในความไม่สะดวกเด้อ เอาแคปเลยค่ะ ทุกคนตามนี้เนาะ หมดแล้วเนาะหมดสุสิ่งสุอย่างแล้วเนาะอ้าวมาดับรวมนะคะ มารวมดับกันเลยนะคะ รวมดับกันนะคะ รวมดับกันเลยนะคะแม่นบอกมันขึ้นหน่อยแท้ค่ะ แต่กี้มันคือหลายแท้ โอ้ ไอสูตรที่มันหลุด พวกสูตรใหม่ที่แอดทำที่มันหลุดนะคะ แอดไม่ทำแล้วนะคะ เราก็ทำไว้ดูเฉยๆนะคะ ไม่โอเคแล้วก็พักนะคะ หกคู่บนหกคู่ล่างนะคะ ไม่มาด้วยกันนะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกัน 890 นะคะ 89 98 8008 นะคะ 9009 นะคะ หกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ 345 นะคะ 3443 4554 นะคะ 35553 นะคะ พินิจพิจารณากันดูนะคะ ดับหลักหน่วยบนนะคะ 8 ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ทั้ง 2 สูตร ดับ 10 บน 56 นะคะ ดับ 170 นะคะ ก็คือดับล่างเนาะ ดับ 10 นะคะ ดับ 10 ล่างนะคะ ดับ 10 ล่างให้ไปที่ 2 ค่ะ อันนี้คือสถิติดับนะคะ อันนี้คือสถิติดับเด้อจ้ะ เอาท่านนะคะ ท่านที่อยากไอ้นี่นะคะ อยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็ตามนี้เลยเด้อ เอาอย่าลืมเด้อ ใครที่ไปสี่ตัวแล้วนะคะ ต้องใช้ทุนเท่าไหร่คะ ถ้าเราไปสี่ตัว ถ้าเอาแบบว่าเอาโต๊ดนะคะ บอกแอดแน่เด้อ ใครไปแล้ว ยังไม่มีใครไปบอก ถ้าใครไปแล้วนะคะ ใครไปแล้วนะคะ ต้องใช้ทุนเท่าไหร่ แอดว่าน่าจะประมาณพันมั้ง โอ้ มันก็หลายเนาะ แล้วเราบวกลบคูณหารแล้วเหลือไหมคะ <laughs> มีใครไปแล้วเนี่ย มีใครไปแล้วบ้างนะคะ มีใครไปแล้วบ้าง มีใครกล้าลงทุนแล้วบ้างนะคะ อันนี้สอบถามเฉยๆเด้อ บ่แม่นให้ FC ไปเด้อค่ะ บ่แม่นให้ FC ไปเด้อ โอ้ย ถ้าไปแล้วได้เงินก็ไปโลดค่ะ แต่ถ้าไปแล้วมันบ่ได้ก็อย่าสิไป แต่ว่า โอ้ย มันก็หลุดยากอยู่ค่ะ โต๊ดนะคะ มันวางตำแหน่งของมันแล้วนะคะ แต่น่าจะได้แค่โต๊ดนะคะ ไม่น่าได้ตรงนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ แอดก็ติดใจอยู่เด้เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวแอดก็สิไปคิดของแอดก่อน เออ สิไปลองจิ้มเบิ่งค่ะ มันสิจักบาท เป็นตาคุ้มบ่เนาะ เป็นตาคุ้มบ่เด้ ถ้าไปสี่ตัวนะคะ ถ้าไปสี่ตัวว่า หาแนวใหม่ FC แล้ว <laughs> เอาลองดูค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดี หมานเฮงปังนะคะ นี่นะคะ หมานเฮงปังกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ เอานี่มาอันสุดหลักร้อยของเฮา สามตัวเฮานี่เนาะ สามตัวก็ให้ดูแล้วเนาะ ไปอีหลีละค่ะ สวัสดีจ้า